ครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำการนะครับ ดูวิธีการนะครับเปลี่ยนเชือกสตาร์ทเปลี่ยนสปริงลานสตาร์ทของเครื่องตัดหญ้านะครับ รวมไปจนถึงนะครับเทคนิคที่จะแนะนำเพื่อนๆนี้สามารถนำไปใช้ได้กับเครื่องตัดหญ้านะครับ แทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะครับ รวมไปจนถึง ไปฮอดพุ่นแล้วครับพี่น้องนะครับ ไปฮอด เครื่องสูบน้ำแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็นะครับมีลักษณะนะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายที่เหมือนกันนั่นแหละนะครับ นะครับก่อนอื่นเลยผม ขอแนะนำในการเลือกซื้อเครื่องตัดหญ้าสักนิดนึงนะครับ การเลือกซื้อเครื่องตัดหญ้านั้นนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับมันจะมีอยู่2แบบให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ตรงที่มือผมชี้นะครับ มันจะมีลานสตาร์ทเล็กนะครับกับลานสตาร์ทใหญ่นะครับ การที่นะครับเราจะเลือกซื้อคำแนะนำผมให้เลือกซื้อนะครับเป็นรุ่นลานสตาร์ทเล็กนะครับ เพราะว่าเวลาลานสตาร์ทมันเสียนะครับ เวลาลานสตาร์ทมันเสียเราไปซื้อลานสตาร์ทนะครับไอ้ลานเล็กแน่นอนครับ ราคามันจะถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ ดูเหมือนว่าการถอดประกอบมันจะง่ายกว่านะครับสำหรับลานสตาร์ทแบบตัวเล็กนะครับนะครับ หลังจากที่ได้ทำการถอดลานสตาร์ทออกมานะครับ อันนี้เป็นลานสตาร์ทเรียกว่าลานอะไรอะลานเบานะครับ มันจะมีลานแบบ ลานดึงหนักกับลานดึงเบานะครับ มันจะมี2อย่างผมอาจจะเรียกชื่อผิดเด้อขออภัยเด้อนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราถอดออกมานะครับ มีน็อต4ตัว เพราะว่าตัวนี้เป็นชุดลานสตาร์ทเล็กนะครับมันจะถอดง่ายหน่อยนะครับ เวลาที่นะครับลานสตาร์ทมีปัญหาเวลาเพื่อนๆไปเลือกซื้อให้เพื่อนๆเนี่ยดูตรงเฟืองตรงนี้ตรงที่มือผมชี้นะครับ ดูตรงเฟืองตรงนี้นะครับ มันก็มีแยกขายนะ มีแยกขายนะ เฟืองตัวนี้นะ ให้ดูด้วยมันมีเฟืองเล็กเฟืองใหญ่นะครับ ตรงที่มือผมชี้ตรงนี้นะครับ ให้วัดหรือว่าถือไปเทียบนะครับ แล้วก็มันก็จะมีนูนออกมานูนน้อยนูนมากนะครับ นี้แนะนำให้ถือไปเทียบนะ มันมีแยกขายนะครับเพื่อนๆนะครับ มีแยกขายครับพี่น้องนะครับสำหรับ ทุกชิ้นส่วนในลานสตาร์ทมันมีแยกขายจริงครับ แต่ว่าไอ้ร้านอะไรนะครับ ก็ไม่ค่อยจะสต็อกกันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจหาที่ไว้ขี้เกียจหาที่วาง เพราะว่าหลายร้อยรุ่นซะเหลือเกินนะครับ ดังนั้นเขาจะพยายามผลักดันให้เรานะครับซื้อแบบยกชุดยกลานมาเลยนะครับ ดังนั้นนะครับในเคสนี้ถ้าเชือกขาดนะครับ แค่เชือกขาดจะให้ผมไปซื้อนะครับจะให้เราไปซื้อลานสตาร์ทใหม่ทั้งชุดมันก็คงเป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้องนะครับ มันแพงพี่น้องนะครับบ่แม่นถูกเด้นี่นะครับ ดังนั้น นะครับจัดการเปลี่ยนเองเลยนะครับโดยการ นะครับใช้ไขควงนะครับคลายน็อตตรงกลางออกนี่แหละเด้อพี่น้องนะครับคลายน็อตตรงกลางนี่แหละนะครับอาจจะเป็นไขควงกระแทกนะครับหรือว่า ใช้บล็อกลมยิงออกนะครับนี่นะครับผมจะใช้เป็นตัวทีแบบนี้นะครับเพราะว่าไขควงธรรมดากันบอกพี่น้องจักสิออกข้างไหหรือบ่นะครับ นี่นะครับยังบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยนะครับคือว่าสร้าง แน่นเท่าล่ะพี่น้องนะครับคือแน่นคักแน่นแน่แท้เนาะบัดนี้เนาะเฮ็ดจังไดเนาะค่อยสิถอดได้บัดทีนี้ นะครับเดี๋ยวขอ หาวิธีเอาออกก่อนพี่น้องนะครับหาวิธีเอาออกก่อนขอนั่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกยังไงดีจะเปลี่ยนได้บ่เนาะเอานะครับหลังจากที่หาวิธีเอาออกได้แล้วนะครับวิธีการเอาออกนะครับ วิธีการเอาออก ก็คือผมใช้นะครับบล็อกลมยิงแล้วก็ใช้ไขควงงัดยิงให้หลุดออกมาทั้งชุดเลยนะครับทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียนะครับนี่นะครับ มันหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับทีนี้นะครับในขั้นตอนของการประกอบกลับนะครับผมก็จะใช้กาวร้อนนะครับหรือว่าซีเมนต์เหล็กนะครับ ทาที่น็อตตัวเมียแล้วก็จะตีลงไปให้แน่นเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือวิธีการประกอบกลับนะอันนี้นะครับ ผมได้ทำการถอดออกมาแล้วเด้อนะครับข้างล่างก็จะเป็นน็อตเบอร์8นี่แหละนะครับ ตัวที่มันหลุดออกมาจากตรงที่มือผมชี้นะครับเป็นน็อตตัวเมีย นะครับเบอร์8เด้อนะครับถ้าหลุดออกมาแบบนี้นะครับถ้ามันหมุนตามก็งัดออกเลยนะครับงัดออกแล้วหาวิธีใส่พี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นทากาวแล้วก็ตอกลงนะครับหรือว่าตอกลงไปแล้วหยอดกาวร้อนนะครับ ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะเอาที่นี่นะครับหลังจากที่ถอดน็อตออกไปแล้วนะครับเวลาเราดึงนะครับไอ้เฟืองสตาร์ทเขี้ยวสตาร์ทออกมานะครับมันก็จะมีตำแหน่งของสปริงอยู่นะครับดูดีๆนะครับค่อยๆดึงออกมาเนี่ยดูตำแหน่งของสปริงดีๆนะครับเห็นไหมลักษณะการโค้งของสปริงเดี๋ยวขออนุญาตซูมจะดีกว่านะครับอ้าวอันนี้ซูมภาพขึ้นมาให้พี่น้องได้เห็นกันแล้วนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราดูตำแหน่งสปริงไว้นะครับเอาไปเป็นตัวอย่างเด้อเวลาสปริงมันหลุดมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้เด้อ นะครับนี่นะครับ นี่สปริงขอบนอกมันจะเกี่ยวอย่างนี้นะครับเวลามันหลุดเราก็ค่อยๆเอาวนๆใส่แต่ก็ต้องระวังมันบาดมือด้วยเด้อนะครับสปริงพวกนี้มันคมนะครับอ่ะนะครับหลังจากที่ทำการตัดเชือกออกไปแล้วนะครับก็ยกออกมาแบบนี้เลยเนี่ยนะครับยกออกมาทั้งชุดแบบนี้พอเรายกออกมาปั๊บข้างในก็จะมีสปริงลานสตาร์ทอีกตัวหนึ่งนะครับข้างนอกเป็นสปริงใหญ่ข้างในเป็นสปริงเล็กเด้อนะครับสปริงเล็กเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตำแหน่งที่ ปลายสปริงมันเกี่ยวมันอยู่ตรงไหนนะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้ามันหลุดนะส่วนมากมันมักจะหลุดนะครับ ถ้าเราไปดึงออกมานะครับถ้าสปริงไม่ดึงกลับนะครับ ก็คือสปริงขาดถ้าเราอยากเปลี่ยนสปริงเราก็ต้องดูตรงนี้ไว้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ในขั้นตอนการประกอบก็จะมีอยู่มีบอกอยู่นะครับเพื่อนๆมีบอกอยู่ดอกพี่น้องนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการถอดออกก่อนเด้อ นะครับเอานะครับ ทีนี้เราก็เอาเชือกออกนะครับ นี่ดูทิศทางการใส่เชือกด้วยเด้อนะครับจำดีๆทิศทางนะครับในการใส่เชือกนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับพอมาถึงตำแหน่งนี้นะครับ บางท่านนะครับ บางท่านอาจจะ ถอดสปริงตัวใหญ่ออกนะครับ แล้วค่อยทำการสอดเชือก แต่ว่าผมเป็นคนขี้เกียจนะครับขี้ข้านแห้งพี่น้องกับการใส่สปริงนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจะใช้เทคนิคในการงัดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงเอาเชือกเก่าออกนะครับ พองัดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเอาเชือก ตัวใหม่สอดเข้าไปนะครับ ผ่านรูตรงนี้นะครับ มันจะมีรูให้สอดอยู่มีทิศทางให้สอดอยู่เด้อ นะครับ งัดขึ้นเพราะได้สอดครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก่อนจะถอดย้อนจะสอดนะครับ ใครจะสอดด้านนอกเข้าในก็ได้ หรือใครสะดวกในออกนอกก็ไม่ว่ากันเด้อนะครับ แต่ก่อนอื่นให้เพื่อนๆทำการ เอาไฟแช็กของเราลนปลายเชือก แล้วก็บีบให้มันเล็กลงก่อนนะครับ บีบปลายเชือกให้มันเล็กลงนะครับ แล้วค่อยทำการสอดไม่งั้นมันจะสอดไม่เข้านะครับ เพราะว่าปลายเชือกมันบาน นะครับ นี่นะครับ เชือกสตาร์ทตัวนี้ที่เราไปซื้อมามันจะมาพร้อมกันกับ มือดึงมือจับนะครับเพื่อนๆนะครับ มันมาทั้งชุดอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ สอดเชือกเข้ามาแล้วพี่น้องนะครับ สอดเชือกเข้ามาแล้ว ทีนี้สอดเชือกเข้ามาแล้วก็งัดเอาเชือกขึ้นมานะครับ นี่ค่อยๆงัดพี่น้องนะครับ อันนี้ภาพไม่ได้ตัดต่อนะครับ ไม่ได้ตัดต่อก็ถ่ายมาสดๆนี่แหละ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ทนฟังผมแน่พี่น้องนะครับอย่าจ่มให้ผมหลายนะครับเอานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมัดเชือกเป็นปมลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่มัดเป็นปมแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ หรือใครจะมัดเป็นหัวขอดแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เผื่อไว้นิดนึงเผื่อกันหลุดกันคายด้วยนะครับ นี่นะครับ ไว้ยาวๆแบบนี้ของเดิมเขาก็ไว้ยาวแบบนี้แหละนะครับ นี่นะครับ ก็ ขอดไว้กันหลุดแค่นั้นเองนะครับบ่มีอย่างเด้อพี่น้องนะครับ ขอดไว้กันหลุดซื่อๆนะครับ แล้วก็ดึงเข้าไปนะครับ ดึงเข้าไปปั๊บนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เหลือก็นะครับ เก็บปลายสายนะครับ เก็บปลายสายเชือกนะครับ ตำแหน่งนะครับ ปลายสายเชือกเขาก็จะมีตำแหน่งให้เขาอยู่นะครับ ตำแหน่งของเชือกเขาก็จะมีอยู่มีร่องอยู่นะครับ มีร่องบากหลบเชือกอยู่นะครับนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็พันไปเลยนะครับ พันตามรอบนี่แหละนะครับ มันจะมีทิศทางให้พันอยู่นะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งใส่พับเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ เวลาเราวางลงไปเราต้องดูตำแหน่งของสปริงอย่างที่บอกนะครับ สปริงมันจะมีตำแหน่งให้เกี่ยวกันอยู่นะครับ สวมลงไปนะครับ สวมลงไปแล้วก็พยายามหมุนหานะครับ หมุนให้ถูกด้านเด้อนะครับ นี่นะครับ หมุนหานะครับ ยังไม่เข้าล็อกนะครับ เดี๋ยวเบิ่งใหม่ก่อนเบิ่งใหม่ก่อนพี่น้องนะครับ มันอาจจะบ่ตรงเด้อ นะครับ ต้องใส่ให้ตรงนะครับ พอใส่ตรงแล้วเราถึงจะหมุนหานะครับ นี่นะครับ ถ้าสปริงเข้าล็อกแล้วเราหมุนปั๊บมันจะดึงกลับนะครับ นี่หมุนไปนะครับ เข้าล็อกแล้วปล่อยมือมันจะดึงกลับนะครับ เราจะรู้สึกได้เด้อ นะครับ เรารู้สึกได้นะครับ นี่นะครับ พอมันเข้าล็อกแล้วมันจะดึงกลับนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ นี่ก็คือวิธีการตรวจเช็คว่าสปริงเข้าล็อกเข้ารอยเข้าที่เข้าทางหรือยังนะครับถ้าเข้าปั๊บหมุนไปมันจะดึงกลับทันทีนะครับ นะครับต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะสอดเชือกออกมาให้เพื่อนๆทำการหมุนไป3รอบนะครับ3รอบเลยพี่น้องนะครับ ถ้าอยากให้มันกระชากกลับเร็วก็หมุนเยอะกว่านั้นนะครับ แต่ standard ของเขาอยู่ที่3รอบนะครับ3รอบเด้อพี่น้องนะครับ หมุนครบ3แล้วก็ ดึงเชือกออกมานะครับ ดึงเชือกออกมานะครับอย่าให้มันดีดกลับเด้อไอ้เกลียวสปริงที่เราหมุนไว้3รอบนะครับ3รอบปั๊บนะครับ ก็เอาลนปลายสายเหมือนเดิมครับ แล้วก็สอดออกมาแบบนี้นะครับ นี่สอดออกมาปั๊บนะครับ เอามือบีบไว้นะครับอย่าให้หลุดนะครับอย่าให้หลุดนะครับเอามือกดไว้นะครับ ดึงออกมาเยอะๆหน่อยเอามือกดไว้บีบไว้นะครับ ทีนี้ก็ นะครับ เอาเชือกสอดเข้ามือดึงนะครับ เอาเชือกสอดเข้ามือดึงนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลนปลายนะครับ เพื่อนๆขออนุญาตทำการเผาก่อน <laughs> นะครับลนปลายก่อนสักนิดนึงนะครับ เอาไฟแช็กลนตรงปลายเชือกนะครับ แล้วก็เอามือบีบเข้าให้มันปลายมันเล็กให้ปลายมันแหลมนะครับ นี่นะครับ นะครับลนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สอดเชือกเข้าไปนะครับ ในการที่เราลนนะครับ ก่อนที่เราจะเอามือไปบีบปลายเชือกมือของเราควรจะเปียกก่อนนะ เพื่อป้องกันมือเราพองนะครับ พอเราสอดเชือกมาปั๊บแล้ว เราก็ขอดเชือกแบบนี้นะให้ขอดเชือกแบบนี้นะครับ ขอดหัวแบบนี้นะครับ นี่ให้ขอดหัวเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปเลยนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในชุดมือดึงนะครับ นี่แค่นี้นะครับ ที่เหลือนะครับเพื่อนๆที่เหลือก็ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ ให้เข้ากับ ตะขอของสปริงนะครับนี่นะครับ หลังจากนั้นก็อย่าลืมนะครับไอ้บูทน็อตบูทที่มันหลุดออกมา ถ้ามันหลุดออกมาเรางัดออกมานะครับ ก็ทากาวแล้วก็ตอกลงไปก็แล้วกันนะครับ หรือใครจะ ตอกลงไปแล้วค่อยหยอดกาวผมว่าทากาวแล้วค่อยหยอดทากาวแล้วค่อยตอกลงไปจะดีกว่านะครับ อาจจะเป็นซีเมนต์เหล็กหรือกาวร้อนก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ก็นะครับทำการหยอดน้ำมันนะครับ แล้วก็ขันน็อตล็อกนะครับเอานะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่าน